เอาจะนี่ระวังไฟเนาะ บรรดาท่านผู้ที่เข้าไป วัดนะเนาะให้ระวังไฟแน่เนาะ เมื่อนี้งานบ้านเฮากับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนาะ บังไฟต่ำเด็ก ต่ำเด็กน้อยกับโบน้อยไปได้สอนเบา นั่นแหละ ผู้จูดนะเนาะ บ่พิจารณาไปเนาะพัดจูดในจูดเนาะก็เลยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น แต่บ่ถึงขั้นรุนแรงเนาะ อันนี้ฟืนไฟคือกันให้ระมัดระวังเนาะ บ่เลือกได้เนาะเลือกไฟ บ่เลือกคนนั้นบ่เลือกคนนี้
เมาน้ำ
เอาจะได้ใส่ความระมัดระวังเอาดีกว่าเนาะ เห็นยังทำความระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยเนาะ
บ่น้ำนี่ก็นะ